ครับ
สวัสดีขอรับกับผมครูโบ้ปืนพกนะขอรับ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามยิงปืนดินน้ำมันกระบี่นะขอรับ เราจะมาลองสาธิตการใช้ปืน ออโต้นะขอรับลูกซองของครูโชคนะขอรับ รุ่นไหนขอรับครูโชค
เรมิงตัน1,100เทคคูครับ
ขอรับครูโบ้ยิงเป็นอย่างเดียวนะขอรับนะเรื่องปืนครูโบ้มาดูเรื่องนะขอรับ action
ยา โจรมาแล้ว
ปูเสือรอนะโจรนะ
เร็ว
ปูเสือรอกันนะโจร
เร็ว
พร้อม เซ็ต หลังทางขวายิงไป เซ็ต หลังทางซ้ายยิง รับ บรรจุ ตรงหน้ายิง ข้างหน้ายิง คนไหนยิง ยิง ข้างหลังยิง
ขึ้นไม่รอด
ไว้รอได้ขอรับ เดินยิง ตรวจอาวุธ หนึ่งล้างเพลิงสองหลบอยู่ศูนย์สามตัวไปเรีย พร้อมปืนปลอดภัย ว้าว
เดี๋ยว